ไปดูการแข่งขัน F1 ที่ประเทศอังกฤษมีดียังไงบ้างวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะแบ่งเป็นหลาย
ขอ
part นะทุกคน part นี้ขอพูดถึงเรื่องของงานที่เขาจัดในลอนดอนกันก่อน
ด้วยความที่ปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบห้า ของการแข่งขัน F1 นะคะทุกคนก็เลยมี Exhibition ในเมืองเยอะมาก อย่างตรงนี้เนี่ยนะคะมีของมาโชว์เยอะมากๆ มีทั้งชุดนักแข่งของไนเจลแมนโซนะคะ มีรถของเซนนาด้วย แล้วก็มีของสะสมวินเทจอีกมากมายมาจำหน่ายด้วยนะคะทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นแจ็คกงแจ็คเก็ตที่เขาสะสมกันมานานก็มาขายตัวเป็นหมื่นเลยแล้วก็จะมีภาพวาดภาพถ่ายนะคะ
เลยอะ
รวมถึงวิดีโอต่างๆด้วยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของ F1 นะคะทุกคนคือมันไม่ใช่อะไรที่หาดูได้ทุกวันอ่ะทุกคนมันต้องมาเป็นนิทรรศการที่เขาจัดขึ้นแบบนี้จริงๆ ซึ่งสามารถเข้าชมได้นะคะทุกคนไม่ต้องจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะดีมาก
จากตรงเมื่อกี้นี้นะคะ เดินลงมาชั้นล่างก็จะมีรถของอลอนโซอยู่ด้วยนะทุกคนคือตั้งแต่สมัยขับแมคคาเรนอะสวยมากแล้วคือเราได้อยู่ใกล้รถ F1 ขนาดเนี้ยแล้วเข้าชมฟรีไม่ต้องเสียเงินสักบาทแถมยังได้เห็นของสะสมอื่นๆด้วยนะจำได้ว่าตอนไปสิงคโปร์มีรถแค่คันเดียวที่เอาไว้ให้ดูก็คือรถของเฟอร์รารี่ค่ะแต่ที่ลอนดอนคือทำถึงสุดๆ
ฉัน
จะบอกว่าเดินไปอีกนิดนึงก็เจอรถของตาจอจ้า
ซึ่งอยู่
ในช็อปของ Adidas นะคะทุกคนเดินเข้าไปคือยิ่งใหญ่อลังการมากรถสวยมากแล้ว merch คือสวยสุดๆจากนี้นะคะ
นอก
ทางรถไฟใต้ดินเองก็มีป้ายโฆษณา F1 เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน